วันนี้มาชมคู่มวยมันๆต่อยกันไม่ครบยกมาเร็วจบเร็ว ชนิดน็อกเร็วกองเชียร์ไม่ทันนั่งมวยน็อกกันแล้วนะครับ ก็มาดูคู่ที่หนึ่งกันเลยนะครับ คู่แรกก็จะเป็นการพบกันระหว่าง ไทเลอร์ฮูแกนอายุ ยี่สิบสอง ปี จากประเทศอังกฤษ กับฝ่ายน้ำเงินแบปทิสกอฟบินลอตอายุ สามสิบสี่ ปีจากฝรั่งเศสนะครับ มวยคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันนะครับ เป็นมวยอังกฤษกับฝรั่งเศสมาเจอกัน ไทเลอร์ นี่ชกมา เก้า ครั้งชนะ เจ็ด แพ้ สอง แบปทิสชกมา แปด ครั้งชนะ ห้า แพ้ สาม นะครับ มาฟังกติกากรรมการก่อนนะครับ คู่ที่หนึ่งของเรามาดูเลยนะครับ มาเร็วจบเร็ว น็อกเร็ว เข่าโหด หมัดโหดเลยนะครับเอาคู่ที่หนึ่ง เอา แบบที่มาหนึ่งสองกันไปเตะไป แบบทิศเอาไทเลอร์เตะมา แบบทิศเตะไปไทเลอร์มันสองมาเอาแบบทิศกอดไว้ หาจังหวะแทงเขาแทงเข้ามา โอ้ สามสิบสี่ปีเก๋าเจมไล่รุ่นน้องเลยแทงเข้าไปแบบทิศ จากฝรั่งเศสนะครับ ไทเลอร์ก็ไม่ถอยไทเลอร์เตะไป หมัดสองไป อ่าแบบทิศเตะมาเตะมา ไทเลอร์เตะไปเหมือนกัน เป็นไท โอ้หมัดมาเลยแบบทิศหมัดเตะวืดไป เตะไปเหมือนกันไทเลอร์ไทเลอร์ก็ไม่ถอยนะแบบที่เตะมาโอ้เตะเขาเต็มๆเลย ถีบไป แบบที่เตะมา แบบที่เตะวืดไปไทเลอร์มาสองไป เอาไทเลอร์แทงเข้ามา แบบที่แทงเข้าขึ้นกัน ทำการแยกมา หวานกลางเวที แบบที่ขยับเข้ามาเตะมาไทเลอร์เตะไป ไทเลอร์เตะมาอีกครั้งหนึ่งเจ้ายางมาเลยไทเลอร์มาสองมา แบบที่เตะไปเอากอดเขาไว้ไทเลอร์แทงเข้ามา แทงเข้ามาอีกครั้งหนึ่งอ้าว ไทเลอร์แทงเข้าไปแทงเข้าไป แบบที่แทงเข้ามาฟันศอกมามันสองมา ไทเลอร์เตะไป ไทเลอร์เตะไปหมัดไป แบบที่เตะมา ไทเลอร์เตะไปอีกครั้งหนึ่ง อ่ายังสู้กันอยู่กลางที่ถีบไปเตะมา ไทเลอร์ขยับเข้ามา ไปที่เตะไป ไทเลอร์จ้องจะเตะปุ๊บเข้าไปโอ้ ก้านคอลงไปลุดเซเลยครับเป๋เลยเซเลยเอากรรมการยุติการชกเลยครับโอ้มาเร็วจบเร็วแล้วคู่แรกผ่านไปนะครับ ยังอยากจะสู้อยู่แต่กรรมการไม่โอเคแล้วครับเพราะยังมันอยู่ยังเมาอยู่มึนนะครับ ก็เป็นนั้นว่าไทเลอร์โฮแกนอายุยี่สิบสองปีจากอังกฤษเป็นฝ่ายชนะไปด้วยครั้งนึงครับ เตะเขาวืดไปก่อนนะครับ เตะมาครั้งนึง อ้าวไทเลอร์ขยับเข้ามาไทเลอร์โฮแกนขยับเข้ามาจากอังกฤษนะครับ รอจังหวะเตะปื้มแข้งซ้ายเข้าก้านคอเต็มๆโอ้ นับไปผ่านไปคู่ที่หนึ่งนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งให้ดูช็อตเด็ดๆมันๆนะครับ ก้านคอเข้าไปนะยังกับมวยไทยเลยนะครับเตะแบบนี้ มวยไทยนี่ เจอนี่ต้องคิดหนักเลยนะครับเป็นนั่นว่าไทเลอร์โฮแกนอายุยี่สิบสองปีจากอังกฤษชนะนะครับ ชนะไปในยกที่หนึ่งนะครับ มาชมต่อในคู่ที่สองนะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ระหว่างแรมบองสอเอรพัฒน์ จากอำเภอลี้จังหวัดลำพูน อายุยี่สิบเจ็ดปีจากลำพูนนะครับกับคู่ชกของฝ่ายน้ำเงินวันนี้ก็คือโล่เงินสอสมหมายอายุยี่สิบห้าปีจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มวยคู่นี้ ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ แรมบองสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองโล่เงินสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ แรมบองนี่มาชกนี่ชนะรวดมานะครับ โล่เงินไฟล่าสุดก็แพ้มาฟังกติกากรรมการก่อนเรามาดูยกที่หนึ่งกันได้เลยนะครับมวย คู่น็อกเร็วจบเร็วนะครับอย่ากระพริบตานะครับ แรมบองขยับเข้ามานะครับ โล่เงินเตะไป แรมบองมันสองมามันสองมาเตะไปแต่วืดนะครับออกกรรมการแยกมาเตะไปโดนเชือกนะครับ แรมบองนี่ชนะรวดมานะครับ อ้าวโล่เงินบัตรมายังสู้กันอยู่กลางเวทีนะครับโล่เงินบัตรสองมา แรมบองหมัดไปเตะไป หมัดสองไป โล่เงินบัตรสองมา แรมบองบอกว่าไม่เป็นไรใครเข้ามาเลยมาเลยแรมบองแทงเขาไปมันสองไปเตะไปมันสองไป โล่เงินก็ไม่เป็นไรบอกว่าไม่เป็นไรก็เข้ามาเลย โล่เงินมันสองมา แรมบองเจาะยางไป โล่เงินเตะมา แรมบองในประเภทหมัดหนักก็ว่า ต้องยกให้เขานะครับหมัดหนัก โล่เงินขยับเข้ามาบ้าง ทำท่าจะยิงหมัดยับมา แรมบองเจาะยางไป โล่เงินก็เตะมา แล้วอ่าโล่เงินยับไปก่อนแรมบองเตะไป เออลงเงินบัตรทั้งสองมา แล้วบัตรทั้งสองไปเตะไป ลงเงินเตะมา ยังออกอาวุธกันได้เรื่อยๆนะครับยับมา ลงเงินหมัดน้อยแทงเข้าไป โอ้ ยังสู้กันอยู่ กลางเวทีนะครับ ลงเงินยับมา แล้วมองก็ยับไป แล้วมองเตะไป แล้วมองหมัดไปเตะไปโอ้ ฟุบเมบเอ็ดเลดเลยนะครับ กับอุบล ไม่เจอเลยคราวนี้นะครับ ก็เป็นนั้นว่าแลมบองสอเอรพัฒน์ชนะน็อกไปในยกที่หนึ่งอีกนะครับ โอ้มวย หมัดโหดๆกันนะครับ คู่แรกเตะโหดๆมาด้วยครั้งหนึ่งหมัดเข้าไปคางเต็มๆหมัดซ้ายเข้าไปแล้วเตะ เข้าไปที่หัวไหล่นะครับ เป็นการติดพันครับก็เป็นอันว่าแลมบองสอเอรพัฒน์ชนะไปนะครับโอ้มาแต่ละครั้งชนะรวดนะครับ ฟอร์มดีมากนะแลมบองชนะรวดมาตลอด มาชมคู่ที่สามต่อนะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ระหว่างฝ่ายแดงเทนอยู่นี่ก็คือ ตีใหญ่วันของโฮม พี เอ็ม เช อายุ ยี่สิบหกปี จากจังหวัดนครราชสีมานะครับ กับฝ่ายน้ำเงินยอดอุดรลีลา ขออภัยนะครับยอดอุดรลีลิมวยไทยนะครับอายุยี่สิบหกปีด้วยกันวันนี้อายุเท่ากันน้ำหนักเท่ากันนะครับ สูงเท่ากันนะครับ สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเท่ากันอายุยี่สิบหกปีเท่ากันนะครับจากร้อยเอ็ดนะครับ มวยคู่นี้เป็นมวยหมัดหนักทั้งคู่นะครับ ร้อยเอ็ดกับโคราชเจอกันนะครับตีใหญ่จากโคราช ยอดอุดรนี่จากร้อยเอ็ดนะครับ มวยคู่นี้น้ำหนักเท่ากันความสูงเท่ากันเลยมันดูนะอ้าว ส่งผม มาจาก แอล เอ เลยนะครับ ยอดอุดรแต่คนร้อยเอ็ดนะครับยอดอุดรเตมา ตีใหญ่ขยับเข้าไป ยอดอุดรยับมา ตีใหญ่เตะมายอดอุดรหมัดสวนเลย ส่งผมมาจาก แอล เอ นะครับจำไม่ง่ายนะครับยอดอุดรแต่คนร้อยเอ็ดตีใหญ่เตะมา ยอดอุดรหมัดฮุกไป ตีใหญ่ขยับมายอดอุดรเตะมาโอ้เตะโดนหำเลยนะครับกรรมการเตือนนะครับไม่เป็นไรยังสู้ต่ออยู่ ยอดอุดรหมัดฮุกมา ยอดอุดรขยับเอ้ยยอดอุดรเตะมาตีใหญ่หมัดไปยอดอุดรหมัดสวนมาเหมือนกัน ตีใหญ่หมัดฮุกไปหมัดฮุกไป ยอดอุดรก็รอสวนตีใหญ่จ่อยางไป ยอดอุดรเตะมายังสู้กันอยู่กลางเวทีนะครับไม่มีฝ่ายไหนบุกมากถอยมากนะครับ จ่อยางไปตีใหญ่ มาถึงสองมายอดอุดรเตะมาโอ้โดนหมัดเป๊ไปมาถึงสองเข้าไปแต่ตีใหญ่ลุกอ้าวตีใหญ่จะปฏิเสธได้ไหม ยอดอุดรเป๋ไปเลยโดนหมัด ตีใหญ่รอจังหวะอยู่ อ้าว เดี๋ยวเข้ามา ตีใหญ่หมัดไปโอ้เซสนามลงไปหมัดทุบไปครั้งหนึ่งโอ้นอนกองออกยอกไปอีกลายหนึ่งนะครับดูอีกครั้งหนึ่งนะหมัดครั้งแรกเป๋ไป ครั้งที่สองหมัดทุบขวาเข้าไป ยังไม่ลงฮุบซ้ายเข้าไป นั่ง ก่อนแล้วก็นอน หลับไปอีกรอบนึงกลับร้อยเอ็ดไม่เจอเลยคราวนี้หาทางกลับร้อยเอ็ดยังไม่เจอเลยก็เป็นนั้นว่าตีใหญ่วันของโฮมเอ็มพีเจชนะน็อกไปในยกที่หนึ่งเหมือนกันครับออกไปขอโทษขออภัยกันก่อนนะครับ ก็เป็นนั้นว่าตีใหญ่วันของโอม เอ็ม พี เจ ชนะน็อกไปในยกที่หนึ่งนะครับก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะครับ โอ้หมัดโหดๆนะครับ น็อกไปน็อกเร็วชนิดกองเชียร์ยังไม่ได้ทันนั่งมวยก็น็อกกันแล้วนะครับ มันดูต่อในคู่ที่สี่นะครับชกกันในน้ำหนักพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ระหว่างฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นี้ก็คือแมนยูสิทธิ์เจนิมอายุยี่สิบสองปีจากจังหวัดชัยภูมิ กับคู่ชกของฝ่ายน้ำเงินวันนี้ก็คือขุนเดชพีเชแสนชัย อายุสิบเก้าปีจากจังหวัดมหาสารคามก็เป็นการมาเปิดตัวไฟแรกกันนะครับ มาดูว่า จะเป็นยังไง แมนยูสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าขุนเดชสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับฟังกติกากับกรรมการก่อนนะครับวันนี้ชัยภูมิกับมหาสารคามเจอกัน อ่า หมัดเข้ามา โอ้ ลุยกันไปเลยนะครับ แมนยูมันสองเข้าไปขุนเดชมาสวนมากัน ขุนเดชมันโร่มัดล้มไปแล้วนะครับ อ่าลุกขึ้นมาอยู่อ่ากรรมการนับก่อนนับแรกนะครับ อืมขุนเดชมันสองเข้าไปมันสองเข้าไปขุนเดชลุยอ้าวมันรัวหมัดนะครับของฝากจากมหาสารคามนะครับลุย หมัดชุดเข้าไปหมัดชุดเข้าไปโอ้ไม่ต้องพากเลยนะครับนับไม่ทันเลยกรรมการยุติการชกไปเลยนะครับโอ้ขุนเดชพิเชเขาใหญ่เออขอใส่ขุนเดชพิเชแสนชัยนะครับชนะน็อกไปในยกที่หนึ่งโอ้อายุสิบเก้าปีดุดันมากนะครับ ก็มาไฟแรกก็เปิดตัวได้สวยงามนะครับ ขุนเดชพิเชแสนชัยนะครับชนะไปโอ้ มาขอโทษขออภัยกันก่อนนะครับ อายุสิบเก้าปีนะครับมาถึงก็ลุยเลยไม่ได้รีรออะไรดูครั้งนึงหมัดแรกเนี่ย ฮุบซ้ายเข้าไป ล้มไป เอ่อมาโดนพายุหมัดชุดที่สองนะครับ โอ้รัวเข้าไปเลยกรรมการไม่เห็นตอบโต้ก็ยุติการชกไปนะครับก็ยินดีกับผู้ชนะนะครับกับ ขุนเดชพีเค แสนชัยนะครับกับแมนยูก็เป็นกำลังใจให้แมนยูสิทธิ์เจนิมนะครับ ผ่านไปนะครับ ก็ยินดีกับผู้ชนะนะครับโอ้ดีใจมากนะครับที่ชนะ มาชมต่อในคู่ที่ห้านะครับ ฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นี้ก็คือ เฟสเอราวัน อายุยี่สิบเจ็ดปีจากจังหวัดยะลากับตะวันฉายฝ่ายน้ำเงิน ตะวันฉายพีเจเขาใหญ่อายุสิบหกปีจากจังหวัดอุดรราชธานีมวยคู่นี้ชกกันในน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับน้ำหนักเท่ากันความสูงเท่ากันน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ เท่ากันความสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเท่ากันนะครับ เฟสอายุยี่สิบเจ็ดปีจากยะลากับตะวันฉายอายุสิบหกปีจากจังหวัดอุดรราชธานีวันนี้มาดูว่าความเก๋ากับความสดจะเป็นยังไงความสดสิบหกปีจะผ่านรุ่นพี่อย่าง เฟสอายุยี่สิบเจ็ดปีได้หรือเปล่านะครับฟังกติกาจากกรรมการแล้วมาดูยกที่หนึ่งได้เลยนะครับ เฟสที่ไป ตะวันฉายนี่รูปร่างดีนะครับสูง ใหญ่นะครับอนาคตยังไกลอายุแค่สิบหกปีนะครับ ตะวันฉายพี่เจก็ทีไว้อ้าวเฟสหมัดไปเตะไป ตะวันฉายเตะมา ทีไป เพชรหนึ่งสองมาเตะไปมันสองไปตะวันฉายก็หมัดสวนมาเหมือนกันนะครับอ้าวเพชรขยับเข้าไป อีสานกับใต้เจอกันวันนี้เพชรเตะเจอยางไปเตะไปหมัดไป ตะวันฉายก็เตะสวนมามันอยู่เหมือนกัน เพชรหมัดไปตะวันฉายตีไว้ เพชรขยับไปเพชรยับไปตะวันฉายเจอยางมาเพชรหมัดไปเตะไป อ้าว เฟสนี้ ยังเป็นฝ่ายบุกเข้าไปนะครับ นักชกขวัญใจชาวใต้นะโอ้หมัดมาเลยตะวันฉาย เพชรจับไว้หมัดเข้าลำตัวไป ตะวันฉายยังบอกว่าเข้ามาได้นะเตะมาตะวันฉายเพชรหมัดไปหมัดไป เดินขู่รุ่นน้องอยู่นะครับถีไปเพชร ตะวันฉายเตะมา เพชรศอกไปโอ้ ไม่เป็นไร เพชรจึงเดินเข้าไปไหมเพชรถีไป หมัดเข้าลำตัวไปไม่เป็นไรตะวันฉายว่าไม่เป็นไร เพชรหมัดเข้าลำตัวโอ้ศอกสวนมาเตะเลือดไปอ้าวเพชรแทงเขาเข้าไป หมัดเข้าลำตัวหมัดเข้าลำตัวโอ้สุดกองออกยอกไปเลยนะครับโอ้ไม่ผ่านรุ่นพี่เลยนะอายุสิบหกปีนะครับ โดนรุ่นพี่จัดหนักไม่ผ่านเลยนะครับ ก็เป็นนั้นว่าเฟสเอราวัณ เป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่หนึ่งนะครับโอ้ทีมงานก็มายินดีด้วยนะครับ นักชกขวัญใจชาวใต้นะครับ เฟสเอราวัณเป็นคู่ แฝดกับรักเอราวัณนะครับ ก็ ยินดีกับผู้ชนะนะครับก็เป็นกำลังใจให้ตะวันฉายพีเชเขาใหญ่นะครับโอ้มา ครั้งแรกนี่โดนรุ่นพี่จัดหนักนะครับโยนเขาเข้าไปหมัดเข้าลำตัวหมัดเข้าลำตัวโอ้หมัดชุดนี้กองกองยอกไปเลยนะครับนอนขดเป็นจิ้งกือไปนะครับ ก็เป็นนั้นว่า เฟสเอราวัณนะครับเป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่หนึ่งยินดีกับผู้ชนะนะครับเป็นกำลังใจให้ตะวันฉายนะครับ